สบายดี สบายดี พ้อกันอีกแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้มาพร้อมกับเห็ดปวกจุ่มๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกจุ่มๆ ดอกบักใหญ่ๆ ติดตา ตอนนี้แฮงคัก มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูปิ้งแจ่วเด้อ ปิ้งเห็ดแจ่ว ต้องเต็มกะซาม กะถาด ถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เต็มเลย สวด ปิ้งเห็ดแจ่ว กินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ แซ่บๆ แจ่วใส่ผักแป้น หัวผักบั่ว หอมแดง ดอกนี้ก็คัก ห่อส้ม เห็ดห่อส้มได้ไหม กำลังจูมคักเลย โอ้ย ตัวนี้ก็ได้ กำลังพ่นแต่ดินเลยนะนี่ แกงหวานๆ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ มื้อหน้าจะสิแกงสู่กิน มื้อนี้กินปิ้งเห็ดไปก่อน มื้อนี้ ปิ้งเห็ดแจ่ว แซ่บๆ ใส่ผักหอมหลายๆ <laughs> น้องสาวหลา
เลี้ยวมันเกาะอะไรนี่มึง
<laughs>
พอบ่
ยังบ่พอแหละ เอาไว้นี่แหละ
ไปเอาช้อนยุงมาช้อนยุงในร้านนี่ ตัดร้าน นี่นะ อันนี้นะ อันนี้
ฮะ
งามอยู่เลยเนาะ
ใช่
น่ะ
เห็ดมาอีกแล้ว แม่นบ่ มากินนี่บ่นี่ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่ไฮ่ตัวนี้ น้องชายเขาไฮ่ได้มาอีกแล้ว ประมาณครึ่งกิโล จุ่มๆ ได้นี่ ได้แล้วครึ่งกิโล ตัวบานก็มี เห็ดปวกกำลังออกพี่น้อง ป๊าดติโต บ่ได้ไปหานำเขาเจ้า หาได้กิน มีผู้หามาให้กิน ปิ้งเห็ด ปิ้งเห็ดแจ่ว อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบซี้แหละ ได้กินอาหารตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย ฮอดยามเห็ดก็ได้กินเห็ด ฮอดยามหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้ จักหน่อยก็ฝนตกแฮงได้กินหอย ได้กินอันลูกฮวก อาหารตามฤดูกาลแซ่บ กินยามใดก็แซ่บ แมงจีนูนก็ออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย หาบ่ได้ถ่ายลงจักเทื่อ บ่ได้อัพคลิปให้เบิ่ง ก็จะไปขุดได้มื้อละ 200 300 โต แมงนูนแดง นูนตัวก็จะไปขุดเอา ไปก้านก็ได้พี่น้องเอ้ย ปิ้งแหมๆ จักหน่อยพี่น้อง บ่แหมปานใด แหมข้างหนึ่ง เริ่มสุกแล้ว ส่ำนี้ก็พอดีเป็นน้ำ ปลาดอกใหญ่ๆ นี่ กิน ออกแล้วยังจูมอยู่
นี่นะ กวดเอาบนมันแตกเหิมแล้ว
บ่
สามมื้อแล้วหมองนั้น
หม่องเดียวนะ มันบ่ได้หลายโลปฏิโทบ่หม่องเดียวนะ ปิ้งเห็ดแจ่วแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย น้องไส้หลาเอามา แซ่บๆ นี่ เอาสิปิ้งอีกรอบหนึ่ง ซอยเห็ดบัดนี้
ตามหาข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นพี่ช้าง ข้าวปุ้นตำได้ ข้าวปุ้นบ่ได้เฮ็ดน้ำได้
แล้ว ผมบอกไปเฮือนวันเกิดพุ้น
ปิ้งกินบ่เฮ้ย
ปิ้งแจ่ว
เออ
แจ่วเห็ดกำลังซอย
มันสิแหลกปานนั้นซอยนั่นน่ะ
เอาให้มันเป็นเศษจักหน้อย พอดีแซ่บ พอดีได้คุย เหม็นมีดอิโต้น่ะ เปิงเปิงใส่ลมจังขาดง่าย
เอาไปเถอะ
อีแม่เป็นมือกล้อง
เอามาถือละ
ให้หนูนิดมาถือก็ได้ลูก เป็นมือกล้องให้แม่แน่
นี่มันงออยู่
เดี๋ยวกิน แจ่วเห็ดปวกค่ะ ถ้าเฮาบ่ซอยมันเป็นเส้นยาวโพดพี่น้องเอ้ย แข้งมัน มันบ่ขาดเด้ มันเป็นเส้นคือเก่า เราต้องได้ซอยเพื่อเฮากินง่าย ฮ้อนตัวนี้ ซิมก่อนบาดหนึ่ง มาเด้อ หวานอีหลี
มันก็หวาน
แซ่บแซ่บแซ่บ
น่ะ
เห็ดปวกจูม หวานจะจ้อย ผักแป้นคือน้อยเท่าไหร่
อ่ะ อีแม่บอกเอา 10 เซน
10 เซน น้อยโพด
ເອົາອີກບໍ່?
ແຊບຄ່ະ. ອີກບໍ່? ເອົາອີກຈັກໜ້ອຍ. ປີ້ງອີກບໍ່ລະອັນນີ້?
ມັນຍັງບໍ່ເບິດ. ປີ້ງບໍ່ເບິດ.
ເອີ ຍັງອີກຊຸດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເປີດຄືກັນ. ປ້າ ຈັກວ່າຊິເຜັດບໍ່ຈັກ. ເຜັດໄດ້ບັກພິກອັນນີ້ເນາະ. ຊ່າງມັນ ພໍດີໄດ້ຄຸຍໜ້ອຍ. ຕຳຖ້າ ຕຳຖ້າເພື່ອນ ເພື່ອນຍັງໄມ່ສຸກຈ້າ. ປີນີ້ຫາກໍກິນເທື່ອແລກເດີນີ້ ແຈ່ວເຫັດປວກ. ແກງຫາໄດ້ກິນແລ້ວ ແກງໄດ້ກິນແລ້ວສອງຮອບ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ອັບໃຫ້ເບິ່ງ.
ໄດ້ 130,000.
ອັນໃດ? ໂລ 130,000.
ແຕ່ວ່າ 150,000 ເຂົາຊື້ມື້ກ່ອນ 150,000.
ເອີ ມື້ທຳອິດນະ 150,000 ກໍຈະ 160,000 ກໍເຈົ້າຂາຍ ໂລໜຶ່ງ 160,000.
ໄດ້ 150,000 ແມ່ຊິຂາຍໂລໜຶ່ງ.
ເຂົາເຈົ້າຊື້ 130,000 ກໍໄປຂາຍ 160,000 ຫັ້ນແຫຼະ. ໝ່ອງຕະຫຼາດພຸ້ນເຂົາເຈົ້າຂາຍ 160,000.
ແຂນມັນເນາະ ແຂນມັນ
ແຂນສັ້ນ ນ້ອງໂຕລະໃຫຍ່ ແມ່ນ XL ພໍດີ. ແຄ່ເອົາແຂນຍາວ ເອົາແຂນສັ້ນຊັ້ນນະ ຄັນມັນຮັດນະ.
ເບີ L ບໍ່ໄດ້.
ເອີ ເອົາແຂນສັ້ນຈັ່ງບໍ່ຮັດແຂນ.
ໂຕເທົ່າໃດ?
ຄັນອັນນັ້ນທົ່ວໄປນະ 140,000 ເອົາເປັນ 10 ຂຶ້ນໄປແລ້ວເຂົາຫຼຸດ 125,000.
ໂຕໜຶ່ງໄດ໋.
ສັ່ງເຮັດອອກແບບ ຄ່າອອກແບບເທົ່າໃດກໍ 50,000 ບໍ່ ຫຼືເທົ່າໃດ? ຈັບໄວ້ນັ້ນ. ບໍ່ແຫຼກປານໃດກໍສັ່ງເນາະ ຈະໄປຄຸຍເອົາ. ແຈ່ວເຫັດເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ. ແມ່ນປີ້ມະເຂືອໃສ່ໄດ້ຫຼາຍເດ້.
ໃສ່ຜັກຫອມບັດນີ້ ຫອມແປ້ນ ຜັກແປ້ນ ບໍ່ມີຫົວຜັກບົ່ວໃສ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ຢູ່ໜັງ.
ສີສັນເປັນຕາແຊບ.
ຈາງໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ລະ ຫຼືພໍດີ? ດູນີ້
ຄືພໍດີລະ
ເນາະ ພໍດີແຫຼະ. ບາດດຽວແຊບເລີຍ ບໍ່ໄດ້ປຸງຮອບສອງ. ຫາກອ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ເບິ່ງ ໃສ່ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ພໍ. ລຽບຮ້ອຍ ລຽບຮ້ອຍ ຮ້ອຍລຽບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ແຈ່ວເຫັດນຳກັນເດີ ກິນເຂົ້າແລງ ມີຜັກຂະເໝັກເດ້ເນາະ ກິນ. ໝົດແລ້ວຖ້ວຍ. ແຈ່ວແລ້ວພໍດີໄດ້ເຄິ່ງຖ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້າຕາຄົນແຈ່ວເຫັດ ແຊບໆນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ. ມາເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ ວັນນີ້ເດີ. ສອງເອື້ອຍນ້ອງລົງມືກ່ອນ ກິນເຂົ້າກັບແຈ່ວເຫັດປວກ ແຈ່ວເຫັດປວກ. ແຊບບໍ່ລະ?
ແຊບ.
<laughs> ກິນຫຍັງກະແຊບ ເບິ່ງໜ້າ <laughs> ເບິ່ງໜ້າອ້ວນເລີຍ. <laughs> ແຈ່ວເຫັດປວກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ໜຶ້ງເຫັດປວກເດີ ນີ້ເດີ ແຊບໆນຳກັນ. ອັນນີ້ແຈ່ວປາ ແຈ່ວປາໃສ່ແມງດາເດີ. ອັນນັ້ນແຈ່ວທຳມະດາ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ບັດນີ້ເດີ. ລືມຂາກ້ອງ ມື້ນີ້ໄດ້ກິນເຂົ້າມື້ດຽວ. ຜັກຂະເໝັກພີ່ນ້ອງ ຜັກທຳມະຊາດ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ແຈ່ວເຫັດ ຄຸຍຄຳໃຫຍ່ໆ.
จ้ำป่นปลากับเห็ดก่อนบัดนี้ จ้ำป่นปลากับเห็ดนึ่ง คุ้ยเอาเลยบ่ได้จ้ำ แจ่วปลาใส่แมงดาหอมกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ สองคนอิ่มก่อน นี่เฮ็ดหยังวะ
ของนอก
เห็ดปวกจุ่ม อาหารบ้านนอกบ้านนากินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารตามฤดูกาล หากินยากเด้อปีหนึ่ง มาเด้อพ่อ
จำมันเนาะ
กินข้าว
พี่น้องเอ้ย ป่นเห็ดปวก
ป่นเห็ดปวก แจ่วเห็ดปวก
ตัวนี้นึ่งเห็ดปวก ตัวนี้ป่นแจ่ว ตำแจ่ว
ตำแจ่วใส่ผักแป้น แซ่บหอมกุ้ม
ๆ เอาเด้อพี่น้องเบิ่งแน่นะ
คำบักใหญ่บักใหญ่
ครับ สุดยอด
แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกัน พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ไปก่อน กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ